เย้ เก่งมากเก่งมากทุกคน
น่ารักมากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับสหพัฒน์ให้น้องปี
สวัสดีค่ะ
9 วันนี้นะครับ พวกเราสองคนก็อยู่ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 71 ก่อสร้างคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการครับ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน บริษัทที่ส่งเสริมการทำความดี เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยค่ะ
ได้เห็นน้อง ๆ ที่ทั้งเก่งและสามัคคีกันแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างครับอ๋อม
อ๋อมรู้สึกว่าน้องๆเก่งกันมากๆเลยนะคะ แล้วอ๋อมก็ทราบมาด้วยค่ะว่าน้องๆโรงเรียนนี้เขาสามารถเล่นฮูลาฮูปแบบนี้กันได้ทั้งโรงเรียนเลยค่ะ
ก็เก่งขนาดนี้นะครับ ไม่รอช้างั้นรีบไปคุยกับน้องๆ โรงเรียนนี้กันเลยครับ
ช่วงเด็กดีรักชุมชน
เด็กดีรักชุมชนวันนี้นะครับ เราจะเอาหนังสือพิมพ์ที่เหลือทิ้งแบบนี้มาทำเป็นผลิตภัณฑ์กันนะครับ
ดีเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการลดการทิ้งขยะไปในตัวนะคะ แล้วก็ยังได้ของใช้สวยๆกลับมาอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณครูปูเป้ คุณครูปุ๋ย แล้วก็น้องๆนะครับ จะมาสอนเราทำเปเปอร์มาเช่กัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณครูครับการทำเปเปอร์มาเช่มีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ค่ะทางโรงเรียนของเรานะคะได้รับการสนับสนุนหนังสือพิมพ์นะคะจาก มูลนิธิไทยรัฐค่ะเพื่อให้คุณครูและก็นักเรียนนะคะได้ติดตามข่าวสารจากหนังสือพิมพ์นะคะดังนั้นเราก็เลยมีหนังสือพิมพ์เก่าๆเหลือใช้เยอะเลยค่ะ
ครับ
เราจึงเห็นว่าหนังสือพิมพ์เหล่านี้นะคะสามารถนำมาสร้างเป็นประโยชน์ได้ค่ะ
แล้วทำไมถึงอยากให้เด็กๆได้เรียนรู้วิธีการทำเปเปอร์มาเช่ล่ะครับ
เด็กๆก็จะได้รู้คุณค่าของหนังสือพิมพ์นะคะที่เหลือใช้สามารถนำความรู้จากการทำเปเปอร์มาเช่นะคะไปต่อยอดเป็นรายได้ และก็ได้ทำกิจกรรมในเวลาว่างด้วยค่ะ
คุณครูคะแล้วอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างคะ
ค่ะ มีกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ มีน้ำค่ะ มีกาวค่ะ มีสีน้ำค่ะ มีพู่กัน แล้วก็มีขวดน้ำที่ตัดก้นแล้วอะค่ะ
แล้ววิธีการทำมีอะไรบ้างคะ
วิธีการทำนะคะ ก็คือเอากระดาษหนังสือพิมพ์อะค่ะมาฉีกใส่ลงไปแช่น้ำอะค่ะ แล้วก็ทำให้มันเป็นขุยให้ละเอียดเสร็จแล้วนะคะ บีบหนังสือพิมพ์ให้แห้ง แล้วก็เอามาผสมกาวรอไว้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอาก้นของขวดน้ำอะค่ะ มาแล้วก็ทากาวรอบๆก่อน เพื่อไม่ให้กระดาษหนังสือพิมพ์อะค่ะหลุด ทีนี้เราก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์ที่เราผสมกาวเตรียมไว้อะค่ะ เอามาทำขึ้นรูปให้รอบขวดแก้วน้ำอะค่ะ แล้วก็นำไปตากแดดเมื่อแห้งแล้ว
ค่ะ
เราก็มาตกแต่งค่ะด้วยการระบายสี แล้วก็เติมหูเติมตาแล้วแต่
ซึ่งก็จะได้เปเปอร์มาเช่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เรานะคะก็ได้ทราบขั้นตอนการทำกันไปแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือทำค่ะ เรามาถามความพร้อมของน้องๆกันก่อนนะคะ น้องๆพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปลงมือทำเปเปอร์มาเช่กันได้เลยค่ะ
กิจกรรมครั้งนี้น้องๆคิดว่าได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ก็ได้ใช้สิ่งของเหลือใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ แล้วก็นำไปต่ออาชีพได้ครับ
อืม
ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณครูและน้องๆที่มาร่วมถ่ายทอดกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ด้วยนะคะ ทางรายการขอมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ให้กับเด็กดีประจำโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 71 ก่อสร้างคลองด่าน จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อเป็นรางวัลแห่งความดีและความซื่อสัตย์ไปเลยค่ะ ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ
เรื่องความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์คือคุณธรรมที่สำคัญและเป็นรากฐาน
อ่านอะไรกันอยู่เหรอครับ
น้องอ่านเรียงความที่น้องเขียนให้ฟังค่ะ เขียนได้ดีเลยนะคะปลั๊กเหมาะสมแล้วที่เป็นตัวแทนไปแข่งแล้วก็ได้รางวัลมาด้วยค่ะ
โอ้โหไม่ต้องเดาเลยน้องคนนี้เป็นยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ นี่แหละค่ะยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเราค่ะ
โหไปคุยกับน้องกันครับ แน่นอนครับนี่คือน้องยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี 9 ของพวกเรานะครับน้องแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้รู้จักหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนกมลแก้วศรี ชื่อเล่นชื่อเพลง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 71 ก่อสร้างคลองด่าน อายุ 12 ปีค่ะ
น้องเพลงนะคะเป็นยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเรา เมื่อกี้นี้น้องเพลงอ่านเรียงความที่น้องเพลงเขียนให้ฟัง บอกเลยว่าเป็นเรียงความที่เขียนดีมากๆเลยค่ะ แล้วพี่อ๋อมก็ไปทราบมานะคะ ว่าน้องเพลงไปประกวดเขียนเรียงความมาด้วยได้รางวัลอะไรคะ
ได้รางวัลเหรียญเงินในการแข่งขันเรียงความเรื่องความประทับใจที่มีต่อพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเทพค่ะ
นอกเหนือจากไปประกวดเรียงความแล้ว เคยไปประกวดอย่างอื่นอีกไหมครับ
เคยค่ะ เคยได้รับรางวัลระดับโกลในการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องนักประดิษฐ์รุ่นจิ๋วค่ะสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ณ นิทรรศการและการประชุมไบเทคค่ะ
ใช่ค่ะเก่งมากๆนะคะน้องเพลงดูมีความสามารถหลายอย่างมากเลยแล้วอย่างนี้เนี่ยผลการเรียนของน้องเพลงเป็นยังไงบ้างคะ
เอออยากรู้จัง
ผลการเรียนเฉลี่ยได้ 3.98 ค่ะ
โอ้
โอ้ย
แล้วน้องเพลงชอบเรียนวิชาอะไรคะ
ชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าวิชาภาษาอังกฤษใช้ในการสื่อสาร ศึกษาและท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะ
พี่อ๋อมทราบมาว่าน้องเพลงมีตำแหน่งในโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องเพลงมีตำแหน่งอะไรคะ
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานสภานักเรียน มีหน้าที่ช่วยงาน และสนับสนุนประธานสภานักเรียนค่ะ และดูแลฝ่ายต่างๆ รวมทั้งประสานงานกับครูและนักเรียนในโรงเรียนค่ะ
น้องเพลงชอบทำจิตอาสาไหมครับ
ชอบค่ะ
น้องเพลงชอบช่วยคุณครูยังไงบ้างครับ
ปฏิบัติหน้าที่กับทีมสภาดูแลน้องๆ ที่เก็บขยะบริเวณที่ตนรับผิดชอบ และทำกิจกรรมหน้าเสาธงค่ะ
ช่วยเหลือโรงเรียนยังไงบ้างครับ
โรงเรียนก็จะช่วยจัดสถานที่เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ หรือวันสำคัญต่างๆ ค่ะ
ส่วนของชุมชนล่ะครับ ช่วยเหลืออะไรบ้าง
เข้าร่วมแห่เทียนเข้าพรรษา แล้วก็เข้าร่วมประเพณีต่างๆ ของชุมชนค่ะ
น้องเพลงคะน้องเพลงเป็นเด็กดีทั้งที่โรงเรียนแล้วก็ช่วยเหลืองานชุมชนแล้วอยู่ที่บ้านน้องเพลงช่วยเหลืองานที่บ้านยังไงบ้างคะ
ช่วยดูแลงานบ้านต่างๆ เช่น ซักผ้า ล้างจาน แล้วก็ดูแลสัตว์เลี้ยงค่ะ
เก่งๆแบบนี้พี่ปักอยากรู้จังเลยน้องเพลงครับน้องเพลงโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
โตขึ้นอยากเป็นโปรแกรมเมอร์ค่ะ เพราะว่าอยากจะพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ
พี่อ๋อมและพี่ปักนะคะก็เชื่อว่าน้องเพลงจะต้องได้เป็นโปรแกรมเมอร์ได้อย่างแน่นอนค่ะดูจากความเก่งของน้องเพลงนะคะมาพูดถึงเรื่องของความดีความซื่อสัตย์กันบ้างค่ะน้องเพลงคิดว่าตัวเองเป็นคนดีและมีความซื่อสัตย์ยังไงบ้างคะ
เคยเก็บของได้แล้วนำไปส่งให้คุณครูเพื่อตามหาเจ้าของค่ะ แล้วก็ไม่ทุจริตในการทำข้อสอบ เมื่อตัวเองทำผิดก็จะยอมรับผิดค่ะ
การที่เราเป็นคนดีและเป็นคนซื่อสัตย์แบบนี้คิดว่าจะดีกับตัวเรายังไงบ้างครับ
ก็จะมีแต่คนรักและเอ็นดูมากมายค่ะ
แล้วน้องเพลงคิดว่าถ้าทุกคนในประเทศของเราค่ะเป็นคนดีและมีความซื่อสัตย์ประเทศของเราจะเป็นแบบไหนคะ
สงบสุขค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ไม่ดีและไม่ซื่อสัตย์บ้างครับ
อยากจะให้ปรับตัวและปรับนิสัยเพื่อชีวิตในอนาคตของเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณน้องเพลงยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเราด้วยนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆในวันนี้และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนครับ
ทางรายการขอมอบผ้าคลุมยอดมนุษย์ตัวจิ๋วและประกาศนียบัตรให้กับน้องเพลงไปเลยค่ะ ขอเชิญชวนโรงเรียนที่เข้าร่วมรายการสหพัฒน์ให้น้องปี 9 ทั้ง 26 โรงเรียน ร่วมสนุกประกวดร้องเพลงและแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านบทเพลงความซื่อสัตย์เพื่อชิงรางวัล โรงเรียนไหนทำการแสดงโชว์ได้ยอดเยี่ยม และได้คะแนนจากคณะกรรมการมากที่สุด 5 โรงเรียน จะได้รับรางวัลจากทางโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติ ติดตามลุ้นโรงเรียนที่จะได้รับรางวัลกันในเพจ Facebook ซื่อสัตย์เพื่อชาติ หลังออกอากาศทั้ง 26 โรงเรียนนะคะ
ความซื่อสัตย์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 นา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดคงไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน นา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดคงไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ยประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะคะ ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
อดทนและอดกลั้นนำไปสู่ความสำเร็จ คนที่อดทนต่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้ดีกว่าคนอื่น จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต
ค่ะ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 71 ก่อสร้างคลองด่าน อัตลักษณ์ของโรงเรียน สุขภาพดี คู่คุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ในส่วนของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 71 ก่อสร้างคลองด่านนะคะ เราสร้างในเรื่องของความตระหนักนะคะ ให้นักเรียนได้เป็นคนดีก่อนนะคะ แล้วค่อยเป็นคนเก่ง พัฒนาให้เด็กได้มีความรู้คู่กับคุณธรรม แล้วก็น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง น้องเพลงเองนะคะ เป็นเด็กที่มีคุณธรรม จริยธรรมนะคะ มีจิตอาสา แล้วมีความตั้งใจเรียน เวลาครูจัดกิจกรรมอะไรนะคะ น้องเพลงก็จะเป็นตัวหลักเลยค่ะ ที่จะมาช่วยเหลือคุณครูนะคะ ก็จะเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆค่ะ
ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์
ได้เวลาอบรมความรู้เรื่องขยะเพื่อจัดการขยะให้สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชนกับช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ที่น้องๆจะได้นำสาระน่ารู้เรื่องการคัดแยกขยะพร้อมความสนุกสนานเพื่อเอาไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ตามไปดูน้องๆกันเลยครับ
มีกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ช่วยในการที่เราจะลดปริมาณขยะให้น้อยลง ก็คือการทำเป็นธนาคารขยะออมทรัพย์นั่นเองนะครับ เราลองนึกดูว่ามีคนมารับซื้อขยะจากเรา เราเอาขยะไปขายเราได้เงิน เพราะฉะนั้นธนาคารขยะเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการที่เราจะจัดการนะครับ แล้วก็ลดขยะให้เกิดขึ้นน้อยลง แต่สิ่งที่ได้มานอกจากเงินก็คือ เราจะได้รู้ปริมาณนะครับของขยะประเภทต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของเรานะครับทำให้เราสามารถจัดการกับขยะได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของธนาคารขยะออมทรัพย์นะครับผม บนกิจกรรมที่เราได้เรียนรู้กันมาทั้งหมดเนาะ มันจะขึ้นอยู่กับนะครับหลักการที่เรียกว่าหลักการจัดการขยะ 3R ตัวหนึ่งที่เราน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ก็คือเจ้าถังขยะสีเหลือง รีอะไรครับ รีไซเคิลนะครับ รีไซเคิลก็เป็นการที่เราเอาขยะเนี่ยไปผลิตเนาะขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่นะครับ ตัวที่ 2 คือการใช้ซ้ำนะครับ การใช้ซ้ำก็คือแทนที่ของชิ้นนั้นจะกลายเป็นขยะเนาะเราเอามาใช้ก่อน หรือเอามาประดิษฐ์นะครับ หรือซ่อมแซมให้มันกลับมาใช้ได้ใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นการที่ทำให้ของชิ้นเดิมเนี่ยนะครับยังสามารถใช้งานได้ต่อไป แทนที่จะเป็นขยะนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับคือการ reduce นะครับ การลดให้ขยะเกิดน้อยลงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทบทวนกันเนาะดูว่าพวกเราเนี่ยรู้จัก 3R ดีแค่ไหนนะครับ กับเกมอะไรเอ่ย รูปแรกยางรถยนต์เนาะเอามาทำกระถางต้นไม้นะครับ คิดว่าเป็นตัวไหนใน 3R ขอดูมือ reuse นะครับ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องปรบมือตัวเองหน่อย โอเค ตัวนี้นะครับเขาแค่เอายางรถยนต์ที่ใช้แล้วเนี่ยนะครับมาตกแต่งเนาะแล้วก็ทำเป็นกระถางต้นไม้นะครับเรายังเห็นว่าเขายังหน้าตาเป็นยางเส้นเดิมอยู่เลยเนาะต่อไปน้องเขากำลังดื่มน้ำจากกระบอกน้ำของตัวเอง คิดว่าการทำสิ่งนี้อยู่ใน 3R ครับ Reduce นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ โอเคทีนี้อยากจะถามพวกเราว่า พวกเราเนี่ยเคยห่อของขวัญกันไหมครับ แล้วเวลาเราห่อเนี่ยมันมีกระดาษที่ใช้ไม่หมดไหม ปกติเราเอาไปทำอะไรกันครับ อ๋ออาจจะเอาไปพับเล่นเอาไปทิ้งเนาะวันนี้นะครับมีไอเดียอย่างหนึ่งอยากให้พวกเราลองทำดูนะครับคือการเอากระดาษห่อของขวัญเหลือทิ้งเนี่ยมาพับเป็นที่ใส่ของนะครับสนใจไหมครับ ถ้าสนใจขอเสียงเฮ้ดังๆพร้อมกันหน่อย1 2 3 โอเค งั้นไปดูกันเลยครับ
หลังเข้าอบรมความรู้เรื่องขยะ ขอชวนน้องๆมาประดิษฐ์ของใช้จากขยะเหลือทิ้งให้เกิดประโยชน์ ด้วยการพับกระดาษสีเหลือทิ้งเป็นที่ใส่ของครับ อุปกรณ์ กระดาษสีเหลือทิ้ง กรรไกร กาว ของตกแต่งต่างๆ วิธีทำ ตัดกระดาษให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วพับให้เป็นทรงกระจาด หลังจากนั้นก็ตกแต่งเพิ่มเติมให้สวยงามครับ แค่นี้เราก็จะได้ที่ใส่ของน่ารักน่ารักจากกระดาษสีเหลือทิ้งเอาไว้ใช้งานกันแล้วครับ เห็นน้องๆได้รับความรู้และความสนุกกันไปเยอะเลยนะครับ พี่ประบุครับ ในการอบรมครั้งนี้น้องๆได้ประโยชน์อะไรกลับไปบ้างครับ
ครับในวันนี้นะครับน้องๆก็ได้เรียนรู้นะครับหลักการคัดแยกขยะเป็น4ประเภทนะครับการจัดการขยะด้วยหลักการ 3R รวมถึงการทำธนาคารขยะออมทรัพย์นะครับแล้วก็น้องๆได้ DIY นะครับนำกระดาษห่อของขวัญเหลือทิ้งเนี่ยมาประดิษฐ์เป็นที่ใส่ของนะครับก็หวังว่าน้องๆจะนำความรู้เหล่านี้นะครับไปแบ่งปันกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆต่อไปนะครับผม
วันนี้นะคะพวกเราก็มาช่วยกันปลูกฝังในเรื่องของการจัดการขยะอย่างถูกต้องให้กับน้องๆค่ะ เพื่อให้น้องๆนะคะ ช่วยกันลดปริมาณขยะค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่ปลาบูนะคะ ที่มาให้ความรู้กับน้องๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ โดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน อยากให้เด็กๆ และคนในชุมชนมีความรู้เรื่องธนาคารขยะออมทรัพย์ และเข้าใจในการคัดแยกขยะอย่างถูกต้อง จึงขอมอบถังขยะและตาชั่งให้กับทางโรงเรียนไปเลยครับ
เกมเติมคำปริศนาเด็กดี
ได้เวลาสนุกไปกับคำสุภาษิตที่สอดแทรกคุณธรรมและความซื่อสัตย์แล้วครับ
กับเกมเติมคำปริศนาเด็กดีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปฟังกติกากันได้เลยค่ะ แบ่งเด็กๆออกเป็น 2 ทีม ทีมละ 5 คน ซึ่งมีบอร์ดคำถามเป็นภาพคำใบ้สุภาษิต ให้ผู้เล่นแต่ละทีมต่อแถววิ่งสลับกันเลือกรูปภาพ เพื่อนำไปเติมในช่องว่างให้ครบ 5 คำ และต้องเป็นประโยคที่ถูกต้อง
เมื่อทุกคนทราบกติกากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเช็คความพร้อมกันดีกว่า สีแดงครับ สีแดงพร้อมไหมครับ
มาเช็คความพร้อมฝั่งสีชมพูกันบ้างนะคะ ทีมสีชมพูพร้อมไหมคะ
ถ้าทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปประจำที่ได้ และได้ไปเร็ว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 
เห็นกงจักรเป็นอะไรเอ่ย เห็นกงจักรเป็นดอกบัว
ขายผ้าหน้ารถถูกต้อง
มาเร็วมาเร็วสีซอให้สีซอให้พลอยฟัง
ยื่นอะไร โอ้ยคือหูยื่นแมวถูกต้อง
มาเร็วมาเร็วบอกอะไร เก่งมากขอกล้วยขอปาก
ย้อมแมวขายถูกต้อง
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยป้ายขี้ริ้วห่ออะไรคะ
เกลือเป็นเกลือเป็นเกลือเป็นหนอนถูกต้อง
ผ้าขี้ริ้วห่อทอง มาเร็วค่ะมาเร็ว
ถ่ายแล้ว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 
เร็วเร็วเร็ว
เรามาสรุปคำกันนะครับ สีแดงได้ไป 5 คำ เก่งมากเก่งมาก ส่วนสีชมพูได้ไป 5 คำ เก่งทั้งคู่เลย
วันนี้นะคะน้องๆทั้งสองทีมเก่งกันมากๆเลยค่ะ น้องๆเก่งแบบนี้นะคะ ทางรายการมอบผลิตภัณฑ์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนให้กับทั้งสองทีมไปเลยค่ะ
ขายผ้าเอาหน้ารอด การแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าให้สำเร็จลุล่วงไปได้ โดยต้องยอมเสียสละของจำเป็นที่ตนเองมีอยู่ หรือนำสิ่งที่ตนเองมีอยู่ออกมาใช้เพื่อรักษาชื่อเสียงของตนเองไว้
เห็นกงจักรเป็นดอกบัว การเห็นผิดเป็นชอบ หรือเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ยื่นหมูยื่นแมว การแลกเปลี่ยนสิ่งของหรือข้อตกลงกันในทันที โดยต่างฝ่ายต่างเป็นผู้ให้และผู้รับในเวลาเดียวกัน
สีซอให้ควายฟัง การสอนหรือแนะนำสิ่งต่างๆ ให้กับคนที่มีความรู้น้อย แต่ไม่ว่าจะสอนกี่ครั้งก็ยังไม่เข้าใจ หรือไม่ตั้งใจที่จะฟัง ไม่ยอมทำตาม ทำให้ผู้สอนนั้นเสียเวลาเปล่า
ย้อมแมวขาย การตกแต่งคนหรือของที่ไม่ดี โดยมีเจตนาจะหลอกลวงให้ผู้อื่นเชื่อว่าดี
ปอกกล้วยเข้าปาก การกระทำอะไรที่ง่ายมากๆ เปรียบกับการปอกกล้วยเข้าปาก
เกลือเป็นหนอน คนในบ้าน คนสนิท หรือพวกเดียวกันคิดทรยศ
ผ้าขี้ริ้วห่อทอง คนที่มีฐานะดี แต่แต่งตัวซอมมาซ่อ ไม่คุยโตโอ้อวดว่าตนร่ำรวย
ลิ้นสองแฉก คนที่พูดจาโกหก กลับกลอก หลอกลวง เชื่อถือไม่ได้
มัดมือชก การบังคับหรือใช้วิธีการต่างๆ ให้อีกฝ่ายตกอยู่ในสถานะยอมจำนน ต้องยอมรับเงื่อนไข โดยไม่สามารถคัดค้าน หรือไม่สามารถต่อสู้ได้
ความซื่อสัตย์
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าไผบ่มี จาตินี้เอาดีบ่ได้ มีความหูท่วมหัว เอาตัวบ่รอดนักไป กดโกงแล้วไผจะฮับไว้ห่วมการห่วมงาน กดโกงแล้วไผจะฮับไว้ห่วมการงานเอ้ย
มาซื่อสัตย์กันนะเจ้า
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
พลังกายในวัยหนุ่มมีเหลือเฟือควรใช้ให้คุ้มค่า เกิดเป็นคนต้องใช้ชีวิตคุ้มค่าต่อตนเอง ต่อผู้อื่น และต่อสังคม อย่าให้มีช่วงเวลาใดที่ต้องรู้สึกเสียดายที่ให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ประโยชน์
ช่วงเมนูเด็กดี ได้เวลาอิ่มอร่อยกับช่วงเมนูเด็กดีจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนกันแล้วค่ะ
และเมนูที่เราจะทำในวันนี้นะครับ นั่นก็คือบะหมี่ซื่อสัตย์ไก่ตุ๋นมะระนะครับ ตอนนี้วัตถุดิบก็พร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปลงมือทำกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มลวกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์ที่ไม่มีผงชูรสนะคะ ในน้ำเดือด 2-3 นาที เพื่อให้ได้เส้นที่เหนียวนุ่มน่ารับประทานค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ผัดเครื่องโขลกให้หอม แล้วใส่ลงไปในน้ำซุป ใส่มะระลงในน้ำซุป ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วหวาน และซอสปรุงรส ต้มต่อจนมะระนิ่ม เตรียมเส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ใส่ชาม ตามด้วยไก่ตุ๋น ไก่ฉีก ถั่วงอก มะระ ตักน้ำซุปราดลงไป โรยหน้าด้วยผักชี ต้นหอม และกระเทียมเจียว เสิร์ฟพร้อมปลากระป๋องซื่อสัตย์ชิ้นโตๆ ปลากระป๋องที่เต็มไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และแคลเซียมสูงค่ะ ได้แล้วค่ะ บะหมี่ซื่อสัตย์ไก่ตุ๋นมะระของเราวันนี้ค่ะ
นำไปเสิร์ฟความอร่อยให้กับน้องๆกันเลยครับ น้องๆครับ เมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ไก่ตุ๋นมะระของเราอร่อยไหมครับ
น้องๆ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 71 ก่อสร้างคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการเป็นทั้งเด็กเก่งเด็กดีแบบนี้ เราเลยอยากส่งต่อความสุขให้กับน้องๆ ด้วยการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์เยลลี่ลิเชตและอุปกรณ์กีฬาจากมอลเทนซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลโลก ฟุตบอลยูโรปาลีกและกีฬาโอลิมปิก เพื่อให้น้องๆ ได้สนุกและมีความสุขกับการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง พร้อมถังขยะแยกประเภทให้กับน้องๆ ไปเลยค่ะ
และขอมอบกิตติบัตรนี้นะครับเพื่อแสดงว่าโรงเรียนแห่งนี้ได้ส่งเสริมการปลูกฝังให้น้องๆเยาวชนไทยได้เห็นคุณค่าของการทำความดี มีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยครับ
และโรงเรียนไหนนะคะที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะ ส่งเรื่องราวดีๆมาได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ รายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี 9 พร้อมสนับสนุนเด็กดี มีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนได้ทำความดีกันต่อไปค่ะ
ในสัปดาห์หน้านะครับสหพัฒน์ให้น้องจะไปมอบความสุขให้กับน้องๆในโรงเรียนไหน และจะไปเจอเด็กดีในเรื่องอะไร ติดตามชมกันให้ได้นะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้